เดินทางมาถึงคู่ที่ 5 ของรายการเข้าสู่นัดที่ 2 ครับของการแข่งขันในรอบแรกนะครับ เป็นการพบกันระหว่าง โรงเรียน วิไลเกียรติอุปถัมภ์ทีม A ครับเจอกับ โรงเรียนสองพิทยาคมนะครับ ต้องบอกว่าในนัดแรกที่ผ่านมานะครับ ในนัดแรกที่ผ่านมาก็ปรากฏว่านะครับ เป็น ทางด้านของวิไลเกียรติทีม A ครับมีอยู่1คะแนนครับในขณะที่2พิทยาคมยังไม่มีคะแนนนะครับ นั่นหมายความว่า2พิษต้องหาแต้มให้ได้ครับไม่อย่างนั้นนี่ โอกาสเข้ารอบนี่ก็ค่อนข้างจะเลือนลานแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนี่ต้องหาแต้มให้ได้ครับ เอาละครับตามเลยครับคุณผู้ชมครับคู่ที่5ครับโอ้โห ข้ามคานออกไปครับ มีบอกว่าวันชิงชนะไหมครับแพ้ครับแพ้รอง 0-1 ครับ เอาละครับไปต่อครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ วืดครับโอ้โหเด็กโอ้ยโอ้ยเซฟไม่ได้ครับ4แกรม4แกรมนี่ก็แน่นอนครับ เราเห็นครั้งแรกๆนี่ก็มาจากนู่นแหละครับสอโชคชัยนะฮะ วันนี้พี่เอก็มาด้วยนะครับพี่เอสอโชคชัยก็มาด้วยครับวันนี้ครับ วันนี้ก็ แข่งกันที่วิไลเกียรตินะครับ โดยครูโมวิไลเกียรตินะครับวันนี้ก็รับหน้าที่เป็น เจ้าภาพเลยครับวันนี้ครับ จัดการแข่งขันฟุตบอลU13ในวันนี้นะครับ ไปครับ เอาเลยครับไปกันต่อเลยครับคุณผู้ชมครับ วิไลเกียรติครับ โอ้โหฟาวนะครับได้ฟรีคิกครับวิไลเกียรติ ย้ำอีกทีว่าวิไลเกียรตินี่มีคะแนนเดียวนะครับทีม A นะครับ ในขณะที่2พิษยังไม่มีคะแนนนะครับก็นัดที่แล้วนี่วิไลเกียรติเสมอกับท่าข้าม2-2นะครับในขณะที่2พิษนัดแรกก็แพ้ไผ่ล้อม 1-3 นะครับ นี่ครับมีบอกว่าวิรเกตทีมเอน้อง4แกรมนะครับผู้รักษาประตูครับ นี่ครับ หวดเข้าไป ออก เท่าที่ดูนี่ ชุด A นี่แข็งแกร่งเลยนะครับแข็งแกร่งเลยครับวิไลเกียรติครับ แน่นอนครับคุณผู้ชมก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันไปอย่างดีอยู่แล้วครับถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามการถ่ายทอดสดของBEWZONEที่ผ่านมานี่เราจะเห็นฟอร์มมาตั้งแต่ส.โชคชัยอะคาเดมี่นะครับ จนมาถึงปัจจุบันนี้ครับเรียกว่า เข้าสู่วิไลเกียรติครับโอ้โหเรียกว่าตอนนี้ครับ การผลักดันของครูโมครับ แล้วก็ยังคง การได้รับการสนับสนุนครับพี่เอนะครับ รวมไปถึงพี่โอด้วยนะครับก็เรียกว่าโอ้โหทำให้แบบว่าแน่นอนครับ กลายเป็นทีมแกร่งเลยครับจากเด่นชัยนะครับ จนทำให้คุณผู้ชมนี่ก็เริ่มที่จะจดจำแล้วก็แบบติดตามผลงานกันมากขึ้นครับไม่ว่าจะส.โชคชัยหรือแม้กระทั่งวิไลเกียรติอุปถัมภ์นะครับ หลมไปครับอ้าวฟาวครับฟาวอะไรฟาวนอกกรอบนะครับโอ้โห นิดเดียวครับนิดเดียวครับเกือบแล้วครับเกือบเป็นจุดโทษครับเกือบครับ อ้าวน้องจูเนียร์มาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาละครับฟรีคิกก็น่าจะเป็นกัปตันออโต้นะครับเบอร์10นะครับ เอาละครับเตะติดกำแพงครับ ออก ทุ่มบอลมา เอาอย่างไงดีครับ ไปครับ ไปครับไปได้หรือเปล่าเอาโคกคลิกโคกคลิกครับโคกคลิกครับโอ้โห นี่ครับติดกันเอง หวดเข้าไปโมงไปทีหนึ่ง ไปต่อครับจับบอลได้ครับ ออก ยิงโอ้โห ไม่ตรงกรอบครับ โอ้ไปหานักเตะวันชิ้นเลยนะครับ วันชิ้นต้องรีบพักเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องแข่งต่อจากคู่นี้นะครับ วีระเกตทีมบีกับวันชิ้นนะครับต้องรีบพักเลยนะครับวันชิ้นนะครับ เตะขึ้นมาครับ เกี่ยวไว้ได้ เอายังไงดีเอาวืดครับโอ้โหวืดไปวืดมา หวดไปติดครับแล้วก็เกี่ยวบอลออก ทุ่มบอลครับ ทุ่มบอลมา หวดเข้าไป ไปครับแย่งได้เอาออโต้ครับไปแล้วครับออโต้ ยิงติดเซฟจะได้ซ้ำติดเอกโอ้โห เอาแล้วครับ แบบนี้ต้องไปออกทีเด่นแล้วครับติ๊กไว้เลยครับช็อตนี้ครับติ๊กไว้เลยครับ โอ้โหต้องติ๊กไว้เลยครับช็อตนี้ครับโอ้โห double save ครับ เตะขึ้นมาครับโมงครับไม่ตรงกรอบ ตอนนี้ผ่านไป5นาทีแล้วครับตอนนี้ครับ มีถามว่าวันชิงชนะไหมแพ้อำเภอรองแพ้รองวิทยาครับขอไปครับแพ้รองวิทยาครับ0-1นะครับมีบอกไผ่ล้อมชนะไหมครับในนัดแรกนี่ไผ่ล้อมชนะ2พิทยาคม3-1ครับ เตะขึ้นมาครับโมงไม่ได้ ออกครับทุ่มบอล วันนี้การถ่ายทอดสดนี่คุณผู้ชมติดตามชมกันได้ครับตลอดทั้งวันทาง BEWZONE Channel นะครับแต่ว่าวันนี้ในส่วนของรูปภาพวันนี้ก็พี่เคนวันแฮมโฟโต้นะครับ ประจำการแล้วครับวันนี้ครับพี่เคนนะครับก็ไปดูรูปภาพได้ครับที่ Facebook ของวันแฮมโฟโต้นะครับแล้วก็ พี่เคนก็จะได้เจออีกหนึ่งวันนะครับก็คือ รายการแข่งขันวันพรุ่งนี้ครับที่ทุ่งโฮงนะครับ เจอกัน2วันเลยนะครับไม่ว่าจะทั้ง BEWZONE แล้วก็รวมถึงวันแฮนโฟโต้นะครับวันนี้ครับ ติดตามได้ทั้ง2วันเลยนะครับ เอาไปครับไปครับโอ้โห ออกครับ ผ่านไป7นาทียัง0-0อยู่นะครับคู่นี้ครับยังไม่มีสกอร์เกิดขึ้นครับ เตะขึ้นมาโดนโมงทิ้งไป หวดเข้าไปครับออกหลัง ทุ่มบอลมา ลุยต่อครับ นี่ครับต่อบอลกันไปครับวิ่งแล้วครับตอนนี้ครับ เอาละครับออโต้ครับออกครับ ทุ่มบอลมา มองไม่ได้ อุ้ย เอาออโต้ ออโต้เยงโอ้โห เรียบร้อย เป็นหมายเลข10กัปตันออโต้ครับจากวิทยาเขตทีมเอครับ1-0ครับ เรามาที่กลางสนามนะครับเรามาที่กลางสนามนะครับ อ้าวมึงครับโอเคนะครับ ออกหลัง เอาแล้วครับ ช่วงท้ายของครึ่งแรกครับ ว่ากันต่อครับเตะเข้าไปครับ กัปตันออโต้ครับ เอามีรออยู่ครับโอ้โหเคลียร์ออกไปก่อนนะครับเบอร์19ครับ น่าจะ99หรือเปล่านะฮะ ไปครับติดครับโอ้ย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 โอ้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 ยเกือบครับเกือบ ไปครับหวดเข้าไป ออโต้ยิงปาดเซฟโอ้โหได้อีกหนึ่งช็อตโอ้โห ได้อีกหนึ่งช็อตครับนี่ครับเบอร์1ครับ ของสองพิทยาคมครับ หวดไปจังหวะนี้ปาดเซฟครับโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆครับ หวดไปโอ้โห เรียบร้อย โอ้โห นะครับแล้วก็หมดเวลาเลยครับโอ้โห เมื่อกี้ดูไม่ทันว่าใครเอ่ยนะ ออโต้นะครับโอเคครับเปกตาออโต้อีกหนึ่งประตูครับทำให้ตอนนี้ครึ่งแรกผ่านไปวิทยาเขตทีมเอออกนำ2-0นะครับ งานเข้าเลยครับสองพิษ เอาละครับตามกันต่อครับ เริ่มครับเตะไปเลยครับแล้วก็โอ้โห โอ้ ไม่ธรรมดาจริงๆครับสำหรับกัปตันออโต้เบอร์10นะครับโอ้โห แฮตทริกสวยงามครับ 3-0 ครับ โอ้โห แฮตทริกสวยงามจริงๆครับ นี่ลองไปเลยครับโอ้โห ลองยิงไปจังหวะนี้ก็ติดเซฟน้องซีแกรมครับเรียกว่าบินเซฟโชว์เลย โอ้โห เอาแล้วครับ บอกแล้วครับไม่ธรรมดาครับกัปตันออโต้ครับเบอร์10ครับ เอาละครับไปต่อครับ เตะขึ้นมาเอาโมงเข้าไปแล้วยังไงรับบอลไม่ได้ครับซีแกรม ว่ากันต่อครับ นี่ครับ ไปต่อครับไปต่อครับนี่ครับส่งบอลกันไปมาครับตอนนี้ครับเอาแย่งได้ครับแย่งได้ยิงติดครับติดน้องกาก้าครับ เบอร์18ก็น้องฐานะนะครับฐานะก็ยิงไป1ประตูนะครับในการแข่งขันที่เจอกับไผ่ล้อมนะครับ เตะขึ้นมาก็ออกหลังครับ นี่ครับจะสังเกตเห็นว่าบรรยากาศนะครับที่ วิไลเกียรติครับก็แน่นอนครับ วันนี้เราได้มาเห็นอะไรใหม่ๆครับหลังจากที่ต้องบอกว่าช่วงนี้ครับปี 2025 นี้BEWZONEเราก็เริ่มที่จะ on tour นะครับเริ่มจะ on tour ครับไปต่างอำเภอไปต่างจังหวัดกันแล้วครับตอนนี้ครับ ถ้าสนใจในเรื่องของรายการถ่ายทอดสดของBEWZONEก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับส่วนใหญ่นี่BEWZONEจะถนัดในเรื่องของเด็กและเยาวชนเป็นหลักนะครับกับเรื่องของรายการแข่งขันกีฬานะครับไม่จำเป็นต้องแค่ฟุตบอลอย่างเดียวก็ได้นะครับทุกชนิดกีฬาเราไปหมดนะครับ เตะขึ้นมาครับ ออกหลังไปนะครับBEWZONEนี่ไม่จำเป็นต้องแค่ฟุตบอลเพียงอย่างเดียวนะครับเราได้ทุกชนิดกีฬานะครับไม่ว่าจะ ฟุตซอลก็ได้บาสเกตบอลก็ได้วอลเลย์บอลก็ได้นะครับหรือกีฬาอื่นๆได้หมดเลยนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับในช่องทางของ BEWZONE Channel นะครับถ้าจะสนใจในเรื่องของงานถ่ายทอดสดนะครับ เอาละครับไปกันต่อครับ เตะขึ้นมาครับ4แกรม ไปครับกัปตันออโต้ครับไปแล้วครับเจงแล้วก็ชาร์จเข้าไปเรียบร้อยเป็นหมายเลข7น้องอเล็กครับอีก1ประตูครับ 4-0 แล้วก็วิไลเกียรติมีการเปลี่ยนตัวนะครับเอาหมายเลข22ลงมานะครับนั่นก็คือน้องพอตเตอร์นะครับอีก1คนครับมาแล้วครับนี่ครับต้องเปลี่ยนจากการสนามถูกต้องครับ เบอร์25เปตองนะครับเรียนรู้เอาไว้ครับเพื่อไป เผื่อเป็นประโยชน์นะครับไปแข่งขันรายการใหญ่ๆขึ้นนี่ก็ต้องเรียนรู้ครับเรื่องของกฎกติกาอะไรต่างๆนานาครับโอ้โห กาบินเซฟเลยนะครับช็อตนี้ โอ้โหเอาแล้วครับไม่ธรรมดาครับเจ้าบ้านอย่างวิไลเกียรติอุปถัมภ์ครับ ไปต่อครับ ฟาวในฟรีคิกครับสำหรับ วิไลเกียรติทีม A เอาละครับ เป็นน้องอเล็กนะครับ ปาดบอลไม่ได้หวดไปไหนนะครับโอ้โห ไม่รู้ว่าตรงนู้นไปไหนได้บ้างนะฮะ คือรู้แต่ว่าถ้าหลังผู้บรรยายนี่ไปสถานีรถไฟนะครับ ถ้าตรงนู้นนี่ก็กลับสู่เม่นเลยนะครับ นี่ครับเตะขึ้นมาครับ ยังไงดีครับนี่ครับไปต่อครับออก ทุ่มบอลมายังไม่ออกนะครับยังไม่ออกครับเปิดไปติดครับได้แต่มุม รับบอลไม่ได้ครับน้องซีแกรม เหลือ5นาทีสุดท้ายครับ เอาละครับดูว่าจะทำอย่างไรครับสำหรับสองพิทยาคม กัปตันออโต้ครับ ส่งบอลมาเอาไม่ได้ครับออกข้างไป ทุ่มบอลมา มองเข้าไปมองไปทีนึง อย่างไงดีครับ นี่ครับ เอาติดกันไปครับหวดเข้าไป ไปต่อครับได้หรือเปล่าครับตอนนี้ เอาละครับ คืนหลัง แข่งสนามไหนคุณผู้ชมครับสนามที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นโรงเรียนวิไลเกียรติอุปถัมภ์นะครับเป็นสนามฟุตบอลนะครับ เรียบร้อย โอ้โห อีกหนึ่งประตูครับ นี่ครับน้องคนนี้เลยครับเบอร์25ครับน้องเปตองครับวิไลเกียรติเบ 5-0 ครับ อ้าวมีการเปลี่ยนตัวสำรองลงมาแล้วนะครับ นี่ครับ เอา 5-0 แล้วครับยังไงดีครับตอนนี้เตะขึ้นมาก็โชกบอลโอ้โห โชกบอลออกไปเลยครับ เอาอย่าลืมกลางสนามนะครับเปลี่ยนตัวนี่อย่าลืมกลางสนามนะครับ เอาต้องเรียนรู้ด้วยนะครับอย่าลืมครับเปลี่ยนตัวนี่ต้องเปลี่ยนกลางสนามนะครับ โอ้โหออกครับ อุ้ยเฉียดไปครับเอาเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวใจเย็นใจเย็นออกหรือยังออกแล้ว ออกแล้วโอเคออกแล้วครับออกทางนู้นนะครับโอเคครับ ทุ่มบอลครับ ไปต่อครับ ยังไงดีครับตอนนี้ เอาหวดเข้าไปครับ แล้วก็ออกครับเปลี่ยนตัว มาแล้วครับเบอร์11นะครับน้องพอสครับ ทุ่มบอลครับ ทุ่มบอลมา อย่างครับ อย่างไงดีครับตอนนี้ นี่ครับเตะไปเลยครับติดเซฟครับ รับบอลไปได้ครับ ไปต่อครับ นี่ครับไปแล้วครับ เอาอยู่กันแถวมุมครับ แล้วก็ออกครับได้ทุ่มบอลครับสำหรับวิไลเกียรติทีม A ครับ ทุ่มบอลครับเอาละครับช่วงนาทีสุดท้ายครับ โอ้แต่ว่าลูกเกมนี่ก็แน่นอนครับวิไลเกียรติโอ้โหเรียกว่าโชว์เลยครับ เอาคืนหลังครับ ไปครับเอาละครับสองพิษ โค้ชสั่งว่าให้ไล่เลยครับจังหวะนี้ออกหลังครับเอาเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับ เปลี่ยนตัวใจเย็นครับใจเย็นครับรอเพื่อนออกก่อนนะครับรอเพื่อนออกก่อนครับ โอเคครับเปลี่ยนเอาเบอร์4ครับ ลงมาครับสำหรับสองพิษครับ เตะขึ้นมาครับ เอาทำอย่างไรครับไปครับ ไปครับเอา ไปต่อครับ เอายังไงโอ้โหยังไม่ได้ยิงครับ หวดไปจังหวะนี้ก็ออกหลังครับ เตะขึ้นมาครับ หวดไปทีหนึ่งออกครับหมดเวลา ไปได้ว่าวิไลเกียรติเมครับก็เอาชนะ2พิทยาคมไม่อยากขาดลอยครับ5-0ครับยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้ครับ